สวัสดีค่ะ วิดีโอนี้ก็จะมานำเสนอการแทรกกราฟนะคะ การแทรกกราฟใน Google Sheet นะ ก่อนอื่นเราก็ต้องเปิดไฟล์ Google Sheet ที่เราต้องการขึ้นมา ไฟล์ Google Sheet ที่เราต้องการขึ้นมาตัวนี้ชื่อ จี อี หนึ่ง นะ เรามาดูที่เมนู Insert นะ เมนู Insert จะมี เมนูชื่อว่า Chart หรือการสร้างกราฟเนี่ย นะ พอกดมันเข้าไปมันจะมีกราฟให้เราเลือกทั้งหมด สี่แบบ นะคะ bar column line pie นะ bar ก็คือกราฟแท่งแนวนอนนะกราฟแท่งแนวตั้งแบบคอลัมน์นะ line ก็คือกราฟเส้น pie ก็คือกราฟวงกลม เดี๋ยวเราจะสร้างหน้าใหม่ขึ้นมานะหน้าใหม่ที่เราสร้างขึ้นมาจะมี layout ที่มีแต่ชื่อนะอาจารย์ตั้งชื่อว่า รายงานการเข้าเรียน นะรายงานการเข้าเรียนตัวนี้อาจารย์จะขอสร้างให้มันเป็น กราฟ แบบ วงกลมแล้วกันก่อนอื่นเดี๋ยวอาจารย์ให้ดูก่อนว่ากราฟบาร์เป็นหน้าหน้าตาเป็นยังไง นะเวลาเรากด insert นะมันก็จะสร้างกราฟขึ้นมาให้เรา นี่คือกราฟบาร์นะแท่งแนวนอน นะ insert กราฟแท่งแนวตั้ง นะ ไหมคะ ลบก่อนนะ insert กราฟเส้น พอเราทำ insert กราฟขึ้นมาอย่างนี้นะคะเราสามารถไปดู format มันได้นะ ตรงนี้ก็จะเป็นเรื่อง format ต่างๆ เหมือนกับ การเพิ่ม ตารางเพิ่มทุกอย่างนะคะ มันก็จะมี format ของมันนั้นคราวนี้อาจเราจะมาดูและเรื่อง การ insert กราฟวงกลม สังเกตทุกกราฟที่เราสร้างขึ้นมา มันจะมีข้อมูลอยู่แล้ว นะคราวนี้มันไม่ใช่ข้อมูลที่เราต้องการ เราต้องทำยังไง สังเกตเมนูตรงนี้เห็นไหมคะ มันบอกว่า link chart option ก็คือข้อมูลที่ สร้างขึ้น กับกราฟตัวนี้ เราจะดูที่ไหน เราดูตรงนี้ค่ะ Open Source นะการที่เรากด Open Source มันทำให้เกิดไฟล์ Google Sheet เปิดไฟล์ Google Sheet ตัวนี้ขึ้นมา ชื่อว่าอะไร ชื่อว่า จี อี หนึ่ง ขีด Pie Chart Google Sheet ตัวนี้จะถูกสร้างขึ้นมาทุกครั้งที่มีการสร้างกราฟขึ้นมาในไฟล์ จี อี หนึ่ง นะ ในไฟล์ Google Sheet ตัวนี้เนี่ย มันจะมีข้อมูลอยู่ตรงนี้นะ ข้อมูลพวกนี้แหละที่ถูกนำมาเสนอในกราฟที่เราดึงขึ้นมาแสดงใน Google Sheet เพราะฉะนั้นก่อนอื่นอาจารย์บอกว่าอ่าชื่อเนี่ยมันผิดแหละ ขอแก้หน่อยนะคะ การเข้าเรียนปีการศึกษา สองห้าหกสาม นะ อันนี้ก็พิมพ์เข้าไปได้แล้ว ถูกไหมคะ นี่คือชื่อแล้ว คราวนี้เราอยากแก้แก้ข้อมูลที่สำคัญก็คือตัวเลข นักเรียนเปลี่ยนชื่อเป็นนักเรียนนะ นะคะ สังเกตเห็นไหมคะ พอเรากด enter ในแต่ละเซลล์ปุ๊บ มันจะมาเปลี่ยนใน chart ให้เราเลย ในกราฟให้เราเลยนะนะคะ ตัวนี้เปลี่ยนตัวเลขยังไงนะ เปลี่ยนตัวเลขก็เหมือนกันเลยนะ เราอยากเปลี่ยนตัวเลข เราใส่ยี่ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ แล้วก็สิบ นะคะ เห็นไหมคะ ตัวเลขมันก็จะอัปเดตให้เราเลยนะ พออัปเดตใน Google Sheet ปุ๊บ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันจะบอกใน Google Slide ของเราว่าข้อมูลอัปเดตนะ คุณจะอัปเดตกราฟด้วยไหม เราก็บอกว่าอัปเดตเลย เห็นไหมคะ จะได้กราฟตัวที่เราต้องการขึ้นมาละนะ สังเกตดูนะ มันจะมีเมนูอยู่ทั้งหมด สาม เมนู เมนูแรกก็คือ unlink เราบอกว่าไม่อยากให้มันลิงก์กับข้อมูลใน Google Sheet แล้วก็คือกดตัวนี้นะ หรือเราจะบอกว่ามันลิงก์กับ Object อะไรบ้าง กดเข้ามาดูตรงนี้ เห็นไหมคะ มันจะโชว์ Link Objects ทั้งหมดที่อยู่ใน Google Slide ตัวนี้นะ อย่าลืม ตัวนี้อาจารย์ลิงก์กับ Google Sheet Score Sheet ไว้ มันก็เลยมาแสดงในนี้ด้วย ในหน้านี้ ในตาราง สำหรับตัวกราฟเรามีตัวนี้ซึ่งมันลิงก์กับ Google Sheet ไฟล์ที่ชื่อว่า Pie Chart หนึ่ง ตรงนี้นะคะ มันก็จะเปิดแก้ไขได้ตลอดเวลา ถ้าเราอยากแก้ไขเราก็ไปเปิด Open Source ตรงนี้ เปิดแหล่งที่มาของข้อมูลตัวนี้ อันนี้คือการ insert กราฟ โดยที่เราสร้าง Google Sheet ขึ้นมา มันจะ เอ่อ Google Slide จะสร้าง Google Sheet ขึ้นมาให้เราเอง แต่ถ้าเรามี Google Sheet อยู่แล้วล่ะนะ เราบอกว่าเรามี Google Sheet อยู่แล้ว แล้วเราอยากใช้ Google Sheet ตัวเนี้ยนะ ในการนำเสนอ ทั้ง Google Slide นี้และ Google Slide ต่อๆไป เราก็มาใช้วิธีนี้ค่ะ Insert Chart From Sheet เห็นไหมคะ เดี๋ยวอาจารย์จะขอสร้างหน้าใหม่ขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะ insert chart from sheet ตัวนี้นะชีตตัวไหนล่ะ ก็คือ Google Sheet ที่เรามีอยู่แล้ว เดี๋ยวอาจารย์จะให้เราดูชีตก่อนนะชีตที่เรามีอยู่แล้วคือชื่อว่า score sheet score sheet ตัวนี้อาจารย์สร้างข้อมูลไว้ก็คือมีชื่อนักเรียนแล้วก็การเข้าเรียนแล้วก็ final สิ่งที่อาจารย์อยากแสดงก็คือนี่การเข้าเรียนเปอร์เซ็นต์การเข้าเรียนของนักเรียนนะก็คะแนนการเข้าเรียนของนักเรียนนะแล้วก็มากด insert chart อีกอาจารย์บอกว่าอ่ะเมื่อกี้มันมีสาม chart ทั้งหมดอยากให้มันเห็นสาม chart เลยนี่เห็นไหมคะมีกราฟวงกลมกราฟแท่งแนวตั้งแล้วก็กราฟแท่งแนวนอนเพราะฉะนั้น Google Sheet ตัวนี้มี chart แล้วอย่าลืมนะคะต้องมีต้องมีกราฟแล้วนะคะมันถึงจะมา insert แบบ Google Sheet ได้คราวนี้มาดูอ่ะ insert นะ chart from sheet เมื่อกี้นี้เราสร้างกราฟไว้ใน score sheet เห็นไหมคะคือไฟล์ score sheet ตัวนี้ฉันก็เลือกนะคะจะเอากราฟจาก score sheet ตัวนี้สิ่งที่เกิดขึ้นคือมันจะโชว์กราฟทั้งหมดที่อยู่ใน score sheet เราก็เลือกเอาว่าเราจะแสดงตัวไหนอาจารย์บอกว่าอาจารย์จะแสดงกราฟแนวตั้งแบบนี้นะคะอันนี้คืออาจารย์สร้างกราฟขึ้นมาจากชีตแล้วมันก็จะมีตัวลิงก์เหมือนกันเลยนะเราจะดู Open Source มันก็จะไปเปิดตัว Score Sheet ให้เราเห็นไหมคะตัวนี้ถ้าเราบอกว่าโอเคมันตัวเลขมันผิดขอแค่ตัวเลขนิดหนึ่งนะเราก็เข้ามาแก้ในชีตได้เหมือนกันนะรอแป๊บหนึ่งนะคะมันต้องโหลดนิดหนึ่งอ่ะมาแล้วเห็นไหมคะเราจะแก้ตัวเลขนิดหนึ่งก็ยี่สิบใช่ไหมขอตัวนี้เป็นสี่สิบนะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นสี่สิบเห็นไหมคะกราฟในนี้มันจะอัปเดตอัตโนมัติพอกลับมาที่ Google Slides ของเราเกิดอะไรขึ้นมันจะบอกเราเตือนเราว่ามันมีการอัปเดตไฟล์นะอัปเดตเลยไหมเราจะกดปุ่มนี้หรือกดปุ่มนี้ก็ได้นะบอกว่าอ่างั้นอัปเดตให้เราเลยเห็นไหมคะตัวเลขมันก็จะปรับมายี่สิบ สี่สิบ สี่สิบนี่คือการที่มันทำให้เราอัตโนมัติกราฟตัวนี้เราเอาไปใส่ในกี่หน้าก็ได้เราไม่ต้องไปแก้ตัวกราฟทุกหน้านะคะเราก็มันก็จะสะดวกถ้าเรามี Google Sheet อยู่แล้วนะเวลาเรามีการอัปเดต Google Sheet มันก็จะมาอัปเดต Google Slide ให้เราด้วยเลยมันจะลิงก์กันอัตโนมัติ นะเวลามันมีปุ่มตัวนี้ ลิงก์กันอยู่นะอ่ะคราวนี้มาดูเรื่องการตกแต่งนะดูเรื่องการตกแต่งอันนี้ก็จะเป็นเรื่องขนาดนะจะหมุนกราฟหมุนแกนนะตัวที่เราน่าจะได้ใช้บ่อยๆคือตัวนี้คือเปลี่ยนสีของกราฟให้เข้ากับโทนเห็นไหมคะเปลี่ยนสีได้เหมือนเหมือนทุกอันนะปรับความบางให้มันเป็น background ความเข้มนะ drop down ตัวนี้จะเป็น drop down ของกล่องกราฟนะ drop down สีอะไรนะ transparent ไหมนะระยะเป็นยังไงเห็นไหมคะมันคือ drop down ของกล่องนะไม่ใช่ drop down นะตรงนี้ก็คือเราปรับได้นะนี่คือเรื่องของการปรับสีต่างๆนะคะแล้วแต่มันก็จะทำให้ดูสวยงามขึ้นทุกกราฟเราสามารถปรับแต่งสีได้หมดเลยนะมันก็จะแสดงเป็นโทนต่างๆให้เราแบบนี้นะอันนี้คือเรื่องของการเพิ่มกราฟเข้ามาใน Google Slide นะเราจะเลื่อนตำแหน่งนะหรือเพิ่มอะไรก็ได้เข้าไปนะอันนี้คือการเพิ่มกราฟเดี๋ยวจะขอหยุดตรงนี้นะคะในเกี่ยวกับการเพิ่มกราฟสวัสดีค่ะ